นิดนึงนะ อันนี้รถสวยนะคะ ขออนุญาตเป็น Live แบบสบายๆนะ วันนี้คุณลูกค้ามารับรถนะคะ เป็น City Hatchback e:HEV นะคะ วันนี้มาอีกหนึ่งรูปแบบนะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องสเปคอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าสินแนะนำการใช้งานคุณลูกค้าไปแล้วเมื่อสักครู่ อันนี้คุณลูกค้าไหว้แม่ย่านางเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ คุณพ่อเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะคันนี้
ถูกใจครับถูกใจถูกใจครับถูกชอบมากชอบชอบครับถูกใจ
ถูกใจนะคะโอเค ถูกใจ
เยี่ยมเลยบริการเยี่ยมบริการเยี่ยม
โอเค ใช้ได้อยู่นะคะโอเคได้ค่ะ
<laughs> เลยครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
อ่า เดี๋ยวดูรถไปพร้อมๆกันนะคะ คันนี้สวยถูกใจนะคะพ่อ
ถูกใจครับถูกใจครับถูกใจสวยมาก
โอเคชอบอะไรมากที่สุดคะคุณพ่อ
โอ้จับทุกอย่างครับทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างนะ โอเค ออกแล้วว่า City Hatchback ยิ่งรุ่นนี้เป็น e:HEV ด้วยนะคะ เป็น Hybrid ด้วยนะ คุณลูกค้าดูในส่วนของพลังงานระยะยาวนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยสำหรับคันนี้ อ่า ให้ดูรายละเอียดรอบคันก่อนนะ สวยงามทุกจุดนะคะ สีนี้เป็นสีเทาโซนิกนะคะ เผื่อว่าท่านไหนกำลังสนใจดูรุ่นนี้อยู่นะ ดูรายละเอียดจากคันนี้ในเบื้องต้นก่อนได้เลยค่ะ วันนี้มา Live แบบรวดเร็วนิดนึงนะ พอดีว่ามีการขยับเรื่องวันและเวลาออกรถนิดนึงนะ เคสด่วนอีกแล้วนะคะ มีการขยับเล็กน้อย สวัสดีคุณชาติชายนะคะ อ่า สวยงาม เดี๋ยวคุณลูกค้าขยับรถเอาฤกษ์นะคะ อ่ะ ท่านไหนที่กำลังดูแฮชแบ็กอยู่นะ แล้วชอบเป็นรุ่นของ e:HEV ให้ดูความสวยงาม Live นี้ไม่มีรายละเอียดของการพูดถึงสเปคใดๆนะคะ ให้ดูความสวยงามเป็นหลักเลยนะ มาชมกันเพลินๆได้เลย เดี๋ยวดูการส่งมอบรถไปพร้อมๆกันนะคะ สวยนะคันนี้แบบว่าไม่ต้องแต่งอะไรมาก อย่างที่บอกว่ารถยนต์ Honda อยู่เฉยๆต้องสวยนะคะ <laughs> คุณพ่อพูดว่าสวยๆตลอดเวลานะ เพราะว่าสวยจริงนะคะ ถูกใจถูกใจคุณพ่อ อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสยังไง เดี๋ยวจะสอบถามสัมภาษณ์เจ้าของรถนะคะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวให้ขยับรถเอาฤกษ์ดีก่อนนะ ตามที่ตั้งใจไว้นะคะ ตอนแรกคุณลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนวันเวลาจะออกเป็นวันที่ สิบสอง นะคะ แล้วนี้เลื่อนมาเป็นวันที่ แปด นะ <laughs> ก็อาจจะเป็นในส่วนของเคส แบบว่าฉุกละหุกเล็กน้อยแต่เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างให้ได้เรียบร้อยครบถ้วนตามที่ลูกค้าตั้งใจนะคะบอกได้ค่ะถ้าเกิดว่ารายละเอียดต่างๆเตรียมให้ทันเนี่ยก็คือดูแลให้อยู่แล้ว คันนี้เป็น City Hatchback นะคะเป็น e:HEV สีเทาโซนิกนะคะราคาพื้นฐานคันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เอ่อโทษค่ะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไฮบริดจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอ่าสวยงามแบบนี้เลย ออกรถหนึ่งคันนะก็จะมีความแบบว่า เขาเรียกว่าความมีความสดชื่นนะคะความรู้สึกโอเค happy ในครอบครัวนะคะ อ่าเดี๋ยวออมสินขออนุญาตดูความเรียบร้อยให้คุณลูกค้าก่อนนะ โอเค ลงมาได้เลยค่ะตอนนี้อยู่ที่วง Honda สาขา บางบัวศรีปทุมนะคะ ออกลูกค้า อ่า ไม่เป็นไรค่ะขยับเอาเลิกได้เลย อ่าสวยงามแบบนี้นะ ตอนนี้อยู่ที่วง Honda สาขาบางบัวศรีปทุมของเรามีศูนย์ซ่อมศูนย์บริการทุกอย่างครบถ้วนนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอส่งมอบรถนะคะลูกค้าขยับรถเอาเลิกบ่ายสองโมงห้าสิบเก้านาทีนะคะที่วง Honda สาขาบางบัวศรีปทุมนะเป็น City Hatchback e:HEV สีเทาโซนิกคันนี้เลยค่ะ สวยจริงนะคันนี้แบบว่าทุกอย่างครบถ้วนหมดนะคะ เรียบร้อยสวยงาม ดู Live กันเพลินๆนะคะวันนี้จะไม่ได้พูดถึงสเปคอะไรเนาะเพราะว่าหลักๆหลายๆ Live จะพูดถึงสเปคแล้วนะคะแล้วก็จะพูดถึงรายละเอียดการใช้งานแล้วนะคะหลายๆท่านเดี๋ยวเผื่อเบื่อข้อมูลแล้วเนาะวันนี้ก็ถือว่ามาดูสบายๆนะคะสำหรับสวัสดีค่ะโอเค ส่งมอบรถเรียบร้อยนะคะ City Hatchback คันนี้เลย โอเคค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม Live นะคะอย่างที่บอก Live วันนี้ สบายๆนะพาชมรถอะไรต่างๆสำหรับ City Hatchback <laughs> สีเทาโซนิกนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะที่วง Honda สาขาบางบัวศรีปทุมท่านไหนสนใจรถรุ่นอื่นยังไงเพิ่มเติมก็แวะเข้ามาชมได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม Live ในตอนนี้ค่ะวันนี้สบายๆนะในบรรยากาศนี้นะคะสวัสดีค่ะ